อาจารย์เอกตัวเอง
มีคน โอเค โอ้อะไรวะน่ะ โอ้ยตาย <laughs> มันของโคตรแน่นอ่ะทุกคนไอตัวเนี้ยที่ผมยิงมันอ่ะ โคตรแน่นตัวเนี้ยโอ้โหขวาก็มาไม่ใช่ อุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ โอ้M4 เว้ย โหแต่มันมองไม่เห็นผม
ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับแนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคนถูกปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข UID เพียงเท่านั้นนะครับมาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับ4ช่องกับ6ช่องนะครับอยู่ที่99 บาทกับ275 บาทส่วนใครที่อยากจัดแพ็กสิทธิพิเศษนะครับผมถ้าเติมกับร้านอยู่ที่165 บาทมาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับทุกคนเติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะไปหาเพจได้เลยนะครับเติม24 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน
โคก็มีทำไมวะ แค่ไม่มีอะไรเลยอะทุกคนนะ ปัด น่าเข้าจากทางซ้าย <coughs> คน <coughs> ได้
ใจตัวเอง
ว1เรียกว2ตอนนี้กูตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเปลี่ยน
อืม ใจเย็น
เนี่ยครับ20 27อุ้ยเพชร2,000เลยเหรอฮะ โดนเข้าหน้าแน่เลยตอนนี้ ง้อมอะสองคนนั้นอะผมบอกเลย0 300,000เฮ้ย3ตัวเหรอผมซัดไป3ตัวเหรออ๋อตัวแรกโดนระเบิดผมครับแอบตัวนี้โดนระเบิดผมจริงด้วย กินอะไรเพชรอะ คนเขาเกิดฝั่งนู้นเขาเกิดฝั่งนู้น แตก แตกไปแล้วเขาเกิดอะแตกหนึ่ง
เอาตัวนี้ก่อน
รู้แล้วอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงมาร์กนี่ตัวหนึ่ง <coughs> แตก โอ้มองตั้งนาน มีอีกนะไอ้ตรงที่มาร์กมีอีกตัวหนึ่ง
บนหิน
นี่ไง
แตก
แตกปะโอเคสวย ยิงไป3แล้วอ่ะ ยิงไป4 แล้วปะ
ใส่เลยใส่เลย ใส่ให้หมด ดีนะมีฟอร์ให้เล่น
ไม่เห็นแล้ว
มีตัวแตกปะ
อยู่ใกล้เลย เสียงอยู่ใกล้เลย เสียงอยู่ใกล้เลย
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
อยู่ในกล่องแล้วที่อยู่กล่องแล้ว เจ็บแล้วอยู่ตรงนี้
มีตัวโดนระเบิดผมตัวนึง
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
AK74 แต่งอย่างดี
อ๋อผมบอกพี่ว่าเฮดโฟนะ
ดูแล้ว
เออ
กูอยากได้แต่กูของกูเต็มกระเป๋าแล้วไอ้ทีอยากได้ จะเอาไงอ่ะของมันเต็มกระเป๋าจัดเลยโอ้โห H4 ทุกคนเสียดายวันนานๆที่ผมจะเจอแล้วนะ H4 RPK เอาไปเล่นเดี๋ยว จำ เฮ้ยมี กลางมี เรด้ามีแตกหนึ่ง อยู่ตรงข้ามเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เอาปะ
เอาเด้อ
ได้มาตรงนี้พี่แล้วมาตรงพี่แล้ว แตก ขวามาตัวเนี้ย ยิงอยู่เนี่ยโดนยิงอยู่เนี่ยมา ขวา แพ็คลูกอยู่ แพ็คปืนพับวิ่งไก่ไว้อยู่ มีตัวนึงไว้ หมดปะ
ใจ
เฮ้ยมีตัวนึง
ตัวเอง
อยู่นี้ อยู่พี่ เดินตามพี่อยู่แตกปะ
เจ็บมากมันเจ็บมาก
พี่ก็เจ็บแป๊บนึง สวย
ดาวอยู่
มันดาวอยู่ใช่ปะนี่ไงอีกตัวนึง
ดาวอยู่
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วอีกตัวนึงเดินมาแล้ว วิ่งไปยังวิ่งปะ วิ่งปะทีมันวิ่งปะ มันวิ่งปะ
ยังอยู่ที่เดิมมันปาเน็ต
พี่ป๋าเมื่อกี้เนี่ยพี่ป๋านี่ไงเดินอยู่
ปาเน็ตใส่ผมอยู่เนี่ย
รออยู่
เออ ทียิงฝั่งนู้นได้นะทีขึ้นจากฝั่งนู้นยิงได้ เองไปยิงอยู่ตรงนี้ยิงได้เลยที เดินมา
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ร้อง ไม่รู้ตายหรือเปล่ามันร้อง โอ้ยแตกจริง ว่ามันถึกจังวะ
ไม่มีปัญหา
ขึ้นโคตรเร็วตะโขบ บอก60